กระแห แหห่างชาย ดั่งสายสวาทคลาดจากสม ปลากระแห หรือปลากระแหทอง หรือปลาตะเพียนหางแดง เป็นชื่อที่เรียกกันในภาคกลางนะคะ ส่วนในภาคใต้เรียกปลาลำปำ ภาคเหนือเรียกปลาปก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเรียกปลาเลียนไฟ มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Swallowtail Tinfoil Barb พบตามแม่น้ำลำคลองหนองบึงทั่วทุกภาคของประเทศไทย ปัจจุบันยังพบชุกชุมในแม่น้ำเจ้าพระยา ลักษณะของปลากระแหมีลำตัวกว้างและแบนข้างมาก ส่วนหัวมีขนาดเล็ก มีหนวดขนาดเล็กสองคู่อยู่ที่ขากรรไกรบนและล่าง ครีบหางเป็นแฉกเว้า ปลายหางแหลม พื้นลำตัวมีสีเงินเทา บริเวณแผ่นปิดเหงือกสีเหลืองจางๆ ครีบหลังสีแดงส้ม และมีปื้นสีดำขนาดใหญ่อยู่ที่ปลายครีบด้านบน ครีบอกสีเหลืองอมส้ม ส่วนครีบท้อง ครีบก้นและครีบหางสีแดงส้ม ขอบครีบหางด้านบนและล่าง มีแถบสีดำเข้มข้างละแถบ ขณะที่พบใหญ่สุดมีความยาวประมาณ สามสิบห้า เซนติเมตร พฤติกรรมของปลาชนิดนี้ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงและว่ายน้ำตลอดเวลา ว่องไวปราดเปรียวมาก อาหารธรรมชาติได้แก่พันไม้น้ำ ตัวอ่อนแมลงน้ำ ซากพืชและซากสัตว์ที่เน่าเปื่อย ปัจจุบันปลากระแหจัดเป็นปลาน้ำจืดเศรษฐกิจ นิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม และใช้บริโภคเป็นอาหาร